มาครับกินเอ็นข้อไก่แซบของ เค เอฟ ซี อีกแล้ว เพราะว่าเขาขายแค่เจ็ดวันก็เลยต้องแบบ รีบกินหน่อย วันก่อนก็ ที่กินไป กินอีก อร่อยทุกคนกินเพลิน คือมันจะเป็นเอ็นข้อไก่แซบชิ้นเล็กๆใช่ไหมใครที่ชอบกินพวกวิงแซบอ่ะทุกคน แล้วชอบกินพวกเปลือกเปลือก เศษแป้ง หรือเศษหนังไก่ที่แบบ ใครชอบความเคลือบเคลือบอ่ะ อืม อืม แล้วมีแค่ห้าสิบสาขาอย่างที่บอกไป มีใครตามหาเจอบ้างเนี่ยครับ กินเพลินมาก ซอสขวดตั้งแต่ช่วงที่เขาเปิดขายก็ยังเก็บไว้อยู่เลยทุกคน อืม มีแบบเผ็ดดุดัน แล้ว เค เอฟ ซี อ่ะเขาจะเป็นแบบ ไม่ได้แบบ บอกผ่านทุกคนเช่น อืม บอกว่าจะทำแค่เจ็ดวัน พอถึงเวลา ต่อโปรไม่มี เค เอฟ ซี ไม่ทำ เค เอฟ ซี เลิก เลิกแล้วค่ะเลย คือด้วยความที่มันเป็นเอ็นข้อไก่อ่ะ มันจะมีความกรึบๆของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้ว ไม่มีเนื้อไงทุกคน มันไม่ได้เป็นเนื้อเอะเนื้อไก่อ่ะ มันจะเบาๆ ทานเพลินๆ เหมาะสำหรับใครรู้ป่ะ กับแกล้มก็ยังได้ทุกคน แต่จะหาซื้อยากนิดนึงเนาะ คนที่ชอบกินแบบ เศษเล็กๆแบบกี้ครับทุกคน เวลาที่แบบเป็นเศษไก่ แล้วมีแบบความแบบ เศษที่หลุดออกจากไก่ตัวหลักอ่ะ อืม มันมีความคล้ายกับผงวิงแซบ แต่คิดว่ามันไม่ได้เปรี้ยวเท่าผงวิงแซบอ่ะ เป็นข้อไก่แซ่บ เค เอฟ ซี ใครแบบ ตามหาเจอบอกด้วยนะ เจ็ดวัน ห้าสิบสาขา ไม่ได้เลยเหรอครับ เค เอฟ ซี เอาเป็นแบบเมนูหลักประจำเลยไม่ได้เหรออันนี้อันนี้ชอบจริง ร้อยเก้าบาท ปริมาณแบบ โอเคว่ะ อย่างซอสขวดเนี่ย ทำมาขายอีกได้ไหมครับชอบมาก อันนี้ต้องแช่เย็นไว้ กินแบบแรก ก็นึกว่าผงวงวิงแซ่บทุกคน แต่กินไปกินมาก็ หรือผงวิงแซ่บวะ <laughs> แต่เหมือนมันไม่เปรี้ยวเท่าอ่ะอืม กินเพลินจริงๆเนาะ แต่ ถามว่าคนไม่กินเผ็ดกินได้ไหมกินได้อืมมันจะมีความแบบ ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ เชื่อไหมรอบสามนะครับ ถ่ายคลิปรอบแรกไป กี้ก็กิน ไม่หมดหน้ากล้องเยอะหยิบหยิบหยิบกินนั่งทำงานอยู่ก็หยิบหยิบหยิบเพลิน แล้วเรื่องความที่เขาไม่มีเนื้อ ตัวเนี้ย ถึงแม้ทิ้งระยะไว้นะทุกคน ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เสียรส เค เอฟ ซี อ่ะอืมแต่กี้อ่ะถ้าอยากให้มันกรอบๆขึ้นนิดนึง ไปโยนเข้ามาอบลมร้อนแป๊บเดียวนะ กรอบเหมือนเดิม อย่างถ้าเกิดกินเรากินไก่เป็นชิ้น ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหม น้ำจากไก่มันก็จะแบบทำให้แบบ เค เอฟ ซี มันแบบเหี่ยว แต่อันเนี้ยไม่ค่อยเหี่ยวครับอืมแทบจะไม่เหี่ยวเลยกินได้แบบกรึบๆเหมือนเดิมครับทุกคนอืม แต่เลยก็ตามแต่ หม้ออบลมร้อน ช่วยได้กับไก่ เค เอฟ ซี ทุกประเภทครับ แต่ก่อนกี้นะแทบจะไม่ค่อยอยากซื้อกลับบ้านเนาะ เค เอฟ ซี อ่ะอืมเพราะว่า ซื้อกลับบ้านมันเหี่ยว เข้าไมโครเวฟนี่ไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวนะหม้ออบลมร้อนครับช่วยได้จริงๆ อืม เพลิน อืม ชิ้นพอดีคำในความเป็นเอ็นข้อไก่ เพราะก็ทำชิ้นใหญ่มันก็เหนียว อืม อย่างที่บอกเลยครับทุกคน อย่างเวลาเรากิน ไก่ชิ้นใหญ่ใช่ไหมบางทีเราอยากกินอีกกรอบๆเยอะๆแบบนี้แต่มันก็จะมีแค่เคลือบอยู่แค่ด้านหน้าใช่ไหมแต่นี่คือถูกเข้าใจไหมว่ามันถูกเคลือบทั้งชิ้นอ่ะ ใครได้กินก็ดีใจด้วยนะครับ เจ็ดวันห้าสิบสาขา ที่เราเห็นใน เค เอฟ ซี แหละที่เขาชอบทำแบบนี้ทุกคน ปีนี้เหมือนปีนี้ยังไม่ได้กินไก่ดุดันเลยไหมครับ มีแต่ไก่ ที่เขาไป เอ็กกับซอสเกาเกาหลีอะ เหลือนั้นมาแทนดุดันได้นะครับอืม แต่รออยู่ครับ รอดุดันอยู่ แต่ดุดันของเขานี่คือ สุดๆจริงๆไปร่วมกินต่อแล้วนะ ไปลองหากันนะครับ ขอให้เจอนะครับ <laughs> ไปเลยทุกคนบ๊ายบาย